กลับเข้าสู่ตีฆ้องร้องข่าวค่ะ อย่าแปลกใจนะคะ
ค่ะ
อันนี้ไม่ใช่แคทวอล์กแต่อย่างใด แต่เป็นเวทีประกวดผ้าไทยค่ะ
อ่า ค่ะ
เห็นไหมคะ
อ่า
เอ
เพราะวันนี้เรามาในธีมผ้าไทยเนาะ
อ ใช่แล้วน้องสายก็มาด้วยผ้าไทย
อ่า
พี่มะปรางก็มาด้วยผ้าไทยนะคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ
ก็แน่นอนค่ะว่าการประกวดผ้าไทยประจำเดือนกรกฎาคมนะคะ
ค่ะ
วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ใช่
กรุงเทพมหานครค่ะ เขาให้ความสำคัญในเรื่องของการประกวดผ้าไทยตามนโยบายของคณะเอ่อขออภัยตามนโยบายของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั่นเองนะคะที่ให้ทุกวันศุกร์เนี่ยมีการแต่งกายผ้าไทย
ค่ะ อ่า ใช่ ค่ะ แล้วก็ใช่
แล้วตอนนี้ค่ะ ดารามาค่ะดาราดารา
อ่า เปล่าข้างหน้าเวทีนะคะก็จะเริ่มมีการแสดงแล้ว อ่า
ตอนนี้นะคะเขามีการเตรียมความพร้อมที่จะขึ้นประกวด
ค่ะ ใช่
แล้วก็มีการโชว์การแสดงด้วย
ของแต่ละสำนักในกรุงเทพนั่นเองอ่า
ใช่ค่ะต้องบอกว่าไม่ธรรมดาจริงๆ เดี๋ยวเราลองดูภาพบรรยากาศแล้วเสียงบรรยากาศสดๆกันเลยนะคะ
ใช่
ว่าเขาสนุกสนานกันขนาดไหนค่ะ
อ่า ใช่ ไปดูเลยค่ะ ออกไม่ถูก อ่ะ ตอนนี้นะคะ นอกจากบรรยากาศหน้าเวทีจะครึกครื้นขนาดนี้แล้วนะคะ
อ่า
ก็ข้างๆเนี่ยก็จะมีร้านค้าของสำนักงานเขตต่างๆเนาะ
ใช่แล้วค่ะร้านค้าโดยเฉพาะเป็นเรื่องของผ้าไทยนะคะ
อ่า ใช
เป็นเรื่องของชุดไทย
่ เครื่องประดับแบบไทยๆใช่แล้ว
ไท ยๆแล้วก็มีอาหารไทยด้วยค่ะ
มีกรอบสามกล่องร้อยนะคะคุณ ย้ำค่ะ
โอ๊ยอะไรอ่ะ โอ๊ยอะไรอ่ะ หยุดไม่ได้เลยค่ะเกิดอะไรขึ้น
<laughs> ตอนนี้นะคะเราก็จะมาเซิงเซิงรอนะคะ <laughs>
อ่ะตอนนี้เขากำลังซักซ้อมการแสดงอยู่นะคะ
อ่า
เดี๋ยวให้ภาพพาไปชมเลยค่ะ
ค่ะ อ่า
เป็นการซักซ้อมการแสดงกลองยาวนะคะ
อันนี้คืออีกหนึ่งกิจกรรมคลายเครียดของกรุงเทพมหานครใช่ไหมคะ
ตอนนี้สำนักการโยธานะคะเป็นกองเชียร์ของสำนักการโยธาค่ะ
อ่า ค่ะ
เขาเอากลองยาวมานะคะ เพื่อที่จะข่มขวัญคู่ต่อสู้ค่ะ
อ่า อ่า ใช่ใช่ทุกๆเดือนก็จะมีนะ
นะ
แบบนี้อ่า
เออ
อันนี้ก็ก่อนก่อนจะแสดงก็ต้องทำการถ่ายรูปก่อน
ใช่ค่ะ
เป็นที่ระลึกนะ
ใช่ค่ะ
อ่า
ตอนนี้นะคะก็ต้องบอกว่าภาพบรรยากาศสนุกสนานมาก บรรยากาศเสียงกลองยาวนะคะ
อ่า
ซึ่งเป็นเครื่องดนตรีของไทยๆเรานะคะ ตอนนี้มีการถ่ายภาพคู่กับทางท่านผู้อำนวยการของสำนันั่นเองนะคะ
ค่ะ สำนัก ค่ะ
สำนักสิ่งแวดล้อม
อ่า อ่าเขาเรียกว่าการเป็นการ warm up อยู่นะคะตอนนี้
อ่าเรามาด้านหลังกันบ้างนะคะเราพากล้องมาด้านหลังกันบ้างค่ะอีกหนึ่งสำนักนะคะที่เราจะพามานะคะ
อ่า ค่ะ สำนักเลขาค่ะ
สวัสดีค่ะอันนี้จากสำนักงานเลขานุการสภากรุงเทพมหานคร
อ่า ใช่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราจะพามาชมกัน
อ่า
เขามีของดีของเด็ดไม่ธรรมดามีอะไรดีมีอะไรเด็ดมาโชว์กันคะ
อ่า
วันนี้แหละฮะก็มีอ่าผู้ประกวดที่ของเราเนี่ย
อ่า
สามารถสู้เด่นมากเลยฮะครับฮะสวย
การแสดงอะไรมา
การแสดงเลยฮะวันนี้วันนี้ไม่มี แต่ว่าเรามาเชียร์
ขออนุญาตนะคะ
ครับฮะฮะใช่ครับใช่ครับ
ค่ะทีนี้ถามว่าสิ่งที่เราส่งเข้าประกวดเนี่ยค่ะคัดสรรยังไงสูงยาวเข่าดี
อ่า
อ๋อ ก็คือดูทั้งรูปร่างหน้าตาด้วยนะครับ แล้วก็การแต่งกายของเราวันนี้เนี่ยดูแล้วให้มันสามารถอะไรนะ ไปทำงานได้อะไรได้ของเรามาพิจารณาได้
คือพูดง่ายๆว่าเป็นชุดที่สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลนั่นเองที่อยากจะให้ทุกวันศุกร์เนี่ยแต่งกายผ้าไทย
ครับ ครับครับใช่ใช่ครับ ครับครับใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
ใช่ไหมคะแล้ววันนี้เราส่งประกวดกี่คนคะ
ใช่ครับ อ่าสองครับสองครับสอง
อ๋อเขามา
ของเราเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยดูว่าเราต้องติดแน่เราต้องติดอยู่ในนี้แน่
อ่า
ครับ
ไม่ธรรมดานะจ๊ะ
มั่นมากมั่นใจมากด้วยนะคะ
ถ้าเป็นภาษาวัยรุ่นคือมันมาก
มั่นมากค่ะ
กราบขอบพระคุณอ่ะเดี๋ยวขอคำถามหนึ่ง
ครับ
อ่า
เวลามีกิจกรรมแบบนี้ทางประชาเอ่อทางเจ้าพนักเอ่อรู้สึกยังไงเจ้าหน้าที่รู้สึกยังไงคะ
สำนักงาน ค่ะ
ก็ทุกคนเนี่ยคือเห็นว่าถ้าเป็นกิจกรรมอย่างเงี้ยเราเรามีความพร้อมในการที่จะร่วมอยู่แล้วนะครับในการที่จะสนับสนุนต่างๆ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นกิจกรรมอย่างกิจกรรมเนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากนะครับ ถือว่าเป็นการส่งเสริมอ่าการเป็นไทยของเราด้วยอะไรด้วยนะฮะ
ค่ะเราได้ความสมัครสมานสามัคคีด้วยไหมคะ
ครับ ด้วยฮะเนี่ยจากจริง ๆ แล้วเนี่ยเราทำงานเนี่ยเราจะไม่ค่อยได้เจอกัน แต่
อ๋อ
ณวันนี้เนี่ยคือทุกทุกแต่ละท่านเนี่ย
แค่สำนัก
ก็จะมาเจอกันเจอกัน
อ๋อได้เห็นหน้าเห็นตากัน
เป็นการกระชับมิตรกันด้วย
ครับ ใช่ครับใช่ใช่ใช่ครับ
นะคะก็ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาสำหรับสำนักงาน
ค่ะ
เลขานุการสภา
เลขานุการสภากรุงเทพมหานครชื่อยาวมากแต่เราจะจำเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของ
อ่า
โอ้ฮะต้องขอขอบพระคุณมาก
เรา
ขอบคุณค่ะ
นะครับผม
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณ
ขอบคุณค่ะ
นี่
อ่ะ
ขนาดผู้ผู้ที่ไม่ได้เข้าประกวดก็ไม่ธรรมดานะคะ
ไม่ได้น้อยหน้ากันนะคะ
ไม่ใช่ผู้ประกวดนะครับ
ไม่ใช่
อ่า ผู้เข้าร่วม
อ่าผู้ผู้ประกวดนะนี่ฮะ
สาวอ๋อ
พี่นี้ใช่ไหม
อันนี้คือออเดิ
ออเดิ
ร์ฟอ่า
ร์ฟออเดิ ร์ฟแค่นี้ก็ไม่ธรรมดาแล้วค่ะ
อ่า
คุณพี่เขามาเต็มนะคะ
อ่า
ลูกไม้มาเต็มนะคะดูค่ะลายผ้าถุง
อันนี้มาในธีมเดียวกัน อ่า
นะอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูกันบ้างว่าในส่วนของตรงข้างเวทีค่ะเขาไม่ธรรมดากันแล้วเขาประชันกันด้วยดนตรีแล้วค่ะไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะ อ่า ใช่ อ๋อ
เอาละค่ะ ฮัลโหล
เขาตอนนี้นะคะเป็นการประชันค่ะ
ว่าไงคะ
ประชันกองเชียร์นะคะ
เขา ฝั่งนี้เขายังไม่ได้ลองเครื่องเหรอ
อ่า อันนี้เริ่มแบ่งเป็นสองฝ่ายนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่า
อ่า นะคะ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ
ใช่นะคะต้อนรับทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้การประกวดแต่งกายด้วยผ้าไทยและประกวดกองเชียร์
เรา
อ่ะพิธีเริ่มแล้วนะคะพี่ปางณตอนนี้นะ
ครั้งที่สิบแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่ม เปิดการกิจกรรมนี้ด้วย
การแสดงของสำนักยุทธศาสตร์และประเมินผลค่ะ
อ๋อ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะการ
อ้าว
มีสำนักยุทธศาสตร์และประเมินผลนะคะ
แสดงเปิดเวทีของเจ้าภาพนะคะเชิญค่ะ
อ่า
เปิดเวทีการแสดงซึ่งเป็นเจ้าภาพการจัดงานในวันนี้ด้วย
ค่ะ อืม ก็เป็นทีมแรกเลย อ๋อ
มาแล้วค่ะ การแสดงนะคะของสำนักยุทธศาสตร์และวางแผนของกรุงเทพมหานครนะคะ
อ๋อ อันนี้รำแบบเหนือปะคะพี่ปาง
พี่ว่าน่าจะสี่ภาคเลยนะคะ
อ๋อ
คือเวทีรองรับไม่พอค่ะ
ต้องลงมาข้างล่าง
ต้องลงมาข้างล่าง
อ่า โอ้โห ชุดหลากหลายสวยงามมากๆเลยทีเดียวนะคะตอนนี้
ตอนนี้ก็มีการกล่าวกรอนใช่ไหมคะ
แม่ อ่า โอ้โห
เราก็ถ่ายทอดสดๆกันเลยทีเดียวทาง พีเอสไอ
เสม
สองสองหนึ่ง
เสมือนหนึ่งได้มาอยู่ที่นี่จริงๆเลยนะคะเพราะว่าเราก็บรรยายรายการสดไปด้วย
ใช่ค่ะ
อ่านะคะ
ใช่แล้วนะคะ
แม่วันนี้สวยงามกันทุกนางเลยทีเดียวนะคะวันนี้
ใช่แล้วค่ะ ต้องบอกว่าชุดเนี่ยก็จะแบ่งเป็น อ๋อ ชาวภูไทย
อ่า
เป็นไทยทุกภาคนั่นเองค่ะ
อ่า ก็จะมีการคล้ายๆเหมือนมีฟ้อน อะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ไม่ได้แล้วล่ะพี่ปาง
มีภาคใต้นะคะ มีภาคอีสาน มีภาคเหนือมีภาคกลางค่ะ
อ่า ไม่ได้แล้วนะพี่ปาง เดือนหน้าเราต้องแต่งมาเต็มกว่านี้นะคะพี่ปาง
จะดีเหรอคะน้องใส่ชฎากันเลยได้ไหมคะ
จะต้อง จะต้องเครื่ององค์ต้องครบนะคะ เดี๋ยว
คนที่ออฟฟิศเราจะตกใจเราไหมคะ
ไม่หรอกค่ะ เดี๋ยวเราจะสู้ไม่ไหว
ได้ค่ะ เอ่อ หนังเรื่องอะไรที่นุ่นเล่นนะคะ
<laughs> พิศวาสค่ะ
พี่พอได้ไหมคะอ๋อได้
ได้ค่ะ อ่า เริ่มแล้วค่ะ เริ่มแล้วค่ะ
โอ้ ไม่ธรรมดาเลย
อ่ะบนเวทีก็มีนะคะ ไม่ธรรมดานะคะพี่ อ๋อ
โอ้โห เรียกเสียงปรบมือกันอย่างหนาแน่นมากเลยนะคะ
โอ้ตายพร้อม
เลิ
โอ้ย
ศ เป็นไงล่ะคะ กล้องไม่ถ่ายเราสองคนเลยค่ะ
แซบลืม <laughs>
โอ้
โอ้ จังหวะเร็วด้วยนะคะตอนนี้
ดูนะคะ กองเชียร์คือแบบว่าส่งเสียงกรี๊ดกราดกันมากเลยค่ะ
กรี๊ดได้กรี๊ดได้กรี๊ดได้
มีการอนุญาตให้กรีดด้วยอ่า
ต้องขออนุญาตกดกรี๊ดค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ
ตอนนี้นะคะก็เป็นการแสดงของสำนักยุทธศาสตร์และประเมินผลนะคะ
ค่ะ อ่า
ต้องบอกว่าเป็นการแสดงแบบสี่ภาคเป็นไทยทุกภาคมารวมตัวอยู่กัน่นะคะ
อ่า ใช ทั้งสี่ภาคเลยจะเห็นมีความเป็นไทยหมดเลยมีความ
ใช่ค่ะ
โชว์ศักยภาพของแต่ละภาคว่ามีความโดดเด่นอย่างไรกันบ้างเนาะ
แล้วเขาก็เอาเพลงที่เป็นลูกกรุงมาประยุกต์ด้วยนะคะ
อ่า
มีความสนุกสนานอย่างมากค่ะ
แม่ได้ยินเสียงแล้วอยากจะไปตื้นเลยนะอ่า
ไปเติมอย่างนี้ก็ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเขาจะถีบออกมา
<laughs> อยากจะไปร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการแสดง
ที่สุดน่ะ ไม่อยากจะเชื่อนะ
อ่ากรรมการนี่ดูกันแล้วยิ้มตาบานเลยทีเดียวนะคะ
ตอนนี้นะคะต้องบอกว่าเราได้มีการ close up ให้เห็นหน้ากรรมการนะคะ คณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะคะ
อ่า
เพื่อที่จะมาให้คะแนนในส่วนของผู้ประกวดผ้าไทยและในส่วนของกองเชียร์ด้วย
อืม บอกเลยใช่ ค่ะ บอกเลยวันนี้นี่เชื่อเฉือนกันมากหลังจากดูชุดเชิ้ตกันแล้วนะคะวันนี้
ค่ะ เห็นกรรมการแล้วจะไม่กล้าประกวดเลยค่ะ
อ่า ใช
เพราะว่าท่านมีความเป๊ะมากนะคะ
่ อืม
ดูนะคะ ท่านมีความเป๊ะมากๆใช่ค่ะ
ดูทุกระเบียดนิ้วเลยทีเดียวนะคะ
เดี๋ยวเรามีโอกาสเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับกรรมการกันสักนิดนึงไหม
แต่
ว่ากรรมการเนี่ยมีแนวทางอย่างไรในการที่
ในการให้คะแนนใช่ไหมคะ
เออดีไหม
อ่า
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดินไปก่อนแล้วเดี๋ยวให้กล้องตามไป
ให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศรอบๆไปเพลินๆก่อนแล้วกันนะคะ
นะความเป็นไทยถูกถ่ายทอดออกมานะคะก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจะพาทีมงานนะคะ ไปพูดคุยกับในส่วนของคณะกรรมการกันบ้างสวัสดีค่ะ
ค่ะ อ่า
MetroTV ตอนนี้เราถ่ายทอดสด
โทษนะคะอ่ะค่ะนี่ค่ะได้ค่ะอันนี้ก็ได้ค่ะ
ญาติค่ะเรามีแนวทางอย่างไรในการให้คะแนน
อ่า
อ๋อเอ่อคนที่เข้าร่วมประกวดเนี่ยนะคะ เราจะเน้นในเรื่องของการแต่งกายที่สามารถมาใช้ทำงานได้นะคะ ไปเดินถนนขึ้นรถเมล์ไปซื้อของได้นะคะ เพื่อให้เอ่อสามารถทำเอ่อปฏิบัติราชการหรือบริการประชาชนได้อย่างคล่องตัว เพราะเราจะค่ะ
คือพูดง่ายๆว่าใช้ในชีวิตประจำวันได้นั่นเองค่ะ
ค่ะค่ะไม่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 ขนาดไปออกงานนะคะ หรือว่าอยู่กับบ้าน
ค่ะ
ให้พยายามให้กลางในการทำงานให้คล่องตัวใช่ค่ะให้คล่องตัวค่ะ
เอาความเป็นจริงในชีวิต
บางคนเอาของคุณพ่อคุณแม่คุณเอาของคุณแม่มาใส่ก็มีนะคะค่ะ
คือ อ๋อคือพูดง่ายๆว่าผ้าถุงของคุณทวดของคุณยายอะไรแบบนี้
เอามาแล้วมาทำงานได้ก็คือขึ้นรถเมล์มาทำงานได้ก็ก็เป็นหลักเกณฑ์การให้คะแนน
นะคะอันนี้คือคือการหลักเกณฑ์การให้คะแนน
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วกองเชียร์ล่ะคะเรามีการประกวดด้วยไหมคะ
ค่ะมีค่ะก็จะดูในเรื่องของความสร้างสรรค์นะคะความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ความสนุกสนานแล้วก็ความ เอ่อสามัคคีน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะคะค่ะ
อ๋อนะคะก็ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาจริงๆ
ค่ะ
เดี๋ยวค่ะค่ะ เหนื่อย บอกได้คำเดียว
ค่ะ
นะคะนี่แหละค่ะท่านกรรมการ
อ่า
ไม่ธรรมดาจริงๆนะคะสำหรับ
เป็นการแสดงที่สวยงามมาก
ข้างหลังนะ
ต้องบอกว่าเราขออนุญาตที่จะเดินตัดผ่านมาเพื่อ
นะคะจากสำนักยุทธศาสตร์และประเมินผลนะ
ขอเสียงปรบมือ
ที่จะ
คะ
ดังๆอีกครั้งหนึ่ง
พามาดูว่า
แม่
ค่ะ
เอ่อการประกวด
การสำนัก
กรุงเทพมหานค
ผ้าไทยเนี่ย
ยุทธศาสตร์และประเมินผล
รอ่าค่ะ
มีความหลากหลายมากแล้วก็มีความสนุกสนานมาก
หนึ่งในเจ้าภาพของเรานะคะใครบอกว่านักวิชาการทำอะไรบันเทิง
ใช่ค่ะ
นะคะ
บันเทิงไม่ได้
ไม่
อ่า
อ่ะไม่จริง
จริง
อ่า เดี๋ยวเราไปดูนี้
เลย นะคะเขาทำได้ทุกอย่างเก่ง
เหนื่อยกันเลยทีเดียวพี่ทราย
ใช่ วันนี้เหนื่อยมาก
มากๆอ่ะเจ้าภาพของเราวันนี้มีใครบ้าง
เหนื่อย
เหมือนกับ
เหนื่อย
นะคะมี
เราเต้นไป
มาก
หน่วยงานไหนบ้างนะคะต้องขอบคุณสำนัก
กับเขาไปด้วย
อ่า
ยุทธศาสตร์และประเมินผลประเมิ
ช่วยสาธิตสิ
ใช่สิ
ค่ะ
น
แล้วก็สำนักเทศกิจนะคะ
ไม่ได้เราจะเซิงไม่ได้ เดี๋ยวเขาจะมีการแสดงชุดต่อไปแล้ว
เย้
อ่า
และก็สำนักงานเลขานุการสภา
เดี๋ยวเราต้องมาชมกัน
ใช่ค่ะ
กรุงเทพมหานค
อ่าตอนนี้เขามีการ
รเย้
อ่า
แนะนำนะคะว่าผู้
ค่ะ
โอเคนะคะเราก็จะได้เริ่มกิจกรรมกันแล้วซึ่งคณะกรรมการ
เข้าประกวดนั้นมาจากสำนักไหนบ้างนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่ม
ค่ะ
ที่ให้เกียรติกับเราในวันนี้
ค่ะ คณะ
มีใครกันบ้างคะ
นะคะ
สามท่านด้วยกันตอนนี้
มีสามท่านด้วยกันขออนุญาตแนะนำ
อืม
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงพิธีกรบนเวทีกันเลยนะคะ
คณะกรรมการนะคะท่านแรกแพทย์หญิงปานฤดีมโนนาธิกุลท่านผู้ช่วยปลัดกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
สวยเสมอค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
อีกท่านนะคะคุณหมอแขกไขจิตติตานนท์ผู้ตรวจราชการกรุงเทพมหานครค่ะ อีกท่านนะคะหล่อเสมอเช่นเดียวกันท่านสัจจะบุญตรงรองผู้ว่าการสำนักเทศกิ
หล่อไม่สางปางนะคะ
จหล่อมากนะคะ
ค่ะ แนะนำคณะกรรมการกันไปแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ต่อไปนะคะก็เป็นการมอบถ้วยรางวัลชนะเลิศการประกวดผ้าไทยนะคะคืนให้กับคณะกรรมการค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ขอเรียนเชิญนะคะตัวแทนจากสำนักการระบายน้ำค่
ก็ตอนนี้นะคะจะมี
เย
ะ
ถ้วยรางวัล
้แชมป์เก่านะคะมอบคืนให้คณะ
ใช่ค่ะ
มาคืนให้กับคณะกรรมการ
กรรมการที่โต๊ะเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็นำถ้วยรางวัล
ค่ะ
เดินไปอย่าง
โอ้
นี้มามอบกับให้ผู้
หล่อ
อันนี้คือแชมป์
ใส่เสื้อผ้า
ประกวด
เก่าใช่
ไทย
ที่ได้รับรางวัลชนะ
ไหม
ใช่
เลิศในวันนี้
เย
วันนี้ใครจะดีใครจะเด็ด
้
เขาเรียกเขาเรียก
เนาะ
ค่ะ
ว่ารางวัลเวียนหรือเปล่า
ขอบคุณสำนักการระบายน้ำ
ถ้วยใบนี้นะคะ
เอออันนี้ไม่แน่ใจว่ารางวัลเวียนไหมแต่ว่าถ้าได้ก็ดีใจค่ะ
ก็จะได้มอบให้กับผู้ที่ชนะเลิศในวันนี้
ถ้วยเราเนี่ยถึงจะเล็กแต่เล็กพี่
<laughs>
อ่ะ
ขี้หนูนะเพราะว่า
คือเขาบอกว่า
ค่ะ
เป็นถ้วยที่แบบมีความภาคภูมิใจอัด
เป็นการเอ่อ reuse ไง
อ
แน่นอย่างมากเลยนะ
recycle คือ่พูด
า
คะสำหรับกิจกรรมดีๆเอาละค่ะไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเรา
ง่ายๆว่าใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด
อ๋อถ้า
จะเริ่มต้นในส่วนของการประกวดเลย
แสดงว่าสำนักไหนถ้าได้แล้วเรา
ใช่แล้วมี
นะคะ
จะต้อง
ทั้งหมดยี่สิบ
เอากลับมา
ใช
สามท่านด้วย
่
คือได้ถือครอง
กันนะคะ
ใช่แล้วเดี๋ยวอยู่จะให้พี่กุหลาบเป็นคน
อยู่หนึ่งเดือน
อ่า เหมือนแชมป์สามสมัย
ขานรายชื่อ นะคะ
อะไร
อะไรแบบ
เพราะว่าอยู่จะไม่
แบบนี
นี้อ่า
ขานอ้ยู่เรียนมาน้อยอยู่อ่านไม่ออกนะคะก็
ก็ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาจริงๆ
ไม่ใช่กินแรงเพื่อน
ค่ะ
แม้แต่พิธีกรบนเวที
เดี๋ยวเราเชิญแล้วก็ขึ้นขึ้นมาเลยนะเดี๋ยวเราจะ blocking ยังไงให้คณะกรรมการเดิน
อ่า เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูผู้เข้าแข่งขันกันแต่ว่า
เดี๋ยวหนูเดินให้ดู
ค่ะ
แต่ละสำนักเนี่ยจะปังจะเป๊ะขนาดไหนนะ
โอเค วันนี้น้องอิ๋ว จะเดินสวยๆเลยนะคะ
นะคะ
อ่า
สมมติว่าพี่เขาประกาศเป็นชื่อหมายเลขศูนย์
รายการตีฆ้องร้องข่าวของเราต้องบอกว่าวันนี้พามาสัญจรกันแบบสดๆ
หมายเลขศูนย์จากกองประชาสัมพันธ์
ใช่
นะคะนอกสตูดิโอ
นางสาวสิริวิมลขันลูนอุ้ยขอโทษเปลี่ยนนามสกุลแล้ว
แต่ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเพราะว่ารายการ
อ่า
ไม่เป็นไรค่ะพี่ให้สวัสดีคณะกรรมการ
หนึ่งชั่วโมงครึ่งของเราเต็มเอียด
อ่า
อ่าเดินมา
แล้วค่ะ
เดินมาเดินมา
สถานีเขาไม่ต่อเวลาให้นะคะน้อง
เดินมานะคะอย่าลืม
แม่เสียดายนะคะไม่งั้นวันนี้เราจะยิงสดยาวเลยเพราะว่า
ไหว้สวยๆเลยนะคะคุณยาย ห้าชั่วโมงวันนี้ผู้เข้าประกวดของเราไม่เยอะมีแค่ยี่สิบสามหมายเลขเพราะ
ใช่เพราะว่านี่กิจกรรมน่าสนใจจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะตอนนี้นะคะที่
ฉะนั้นยืนแค่แถวเดียวก็พอ
ใช่แล้ว
เราพามาชมเนี่ยเป็นเพียงแค่น้ำจิ้ม
หมายเลขหนึ่งจะยืนประมาณนี้ท่านอื่นๆก็เดินตามมาแล้วก็เรียง
เพราะ กำลังจะแบบว่า
เรียงไปเลยนะคะหนึ่ง
ใช่ให้คณะกรรมการได้ชมนะคะ
เอ่อหมดเวลาลงแล้ว
อ่า
ประมาณนี้นะประมาณนี้ท่านอาจจะเดินได้ส ก็อยู่แหละคิดว่าแต่ว่าเดี๋ยวเราทำให้ดูประมาณนี้เอามาค่ะเริ่มเลยพี่กุหลาบ
แค่บอกว่าแค่ อ่าค่ะ
เริ่มเลยนะคะ
คะ
หมายเลขที่หนึ่งจากสำนักการ
ค่ะ
จากกันไปค่ะ
ศึกษานางสาวพีร
อ่า
วันนี้ชุดของพิธีกรสองคนค่ะ
ดาเกตสุธีค่ะ เชียร์เลย
ค่ะ
น้องจายค่ะเป็นชุดผ้า
เชียร์หน่อยกรี๊ดหน่อยตามมาด้วยเธอมีคู่ด้วยนะคะนายฤทธิไกร
ชุดมะฮ่อมใช่ผ้าฝ้ายเชียงใหม่ค่ะเชียงใหม่วันนี้เป็นชาวเหนือนะเจ้าอ่า
พันเชียงค่ะมาเป็นคู่นะคะสำนักการศึกษาเช่นเดียวกันหล่อมากๆ
อันนี้นะคะก็เป็นเสื้อมะฮ่อมนะคะสวยงาม
สวยมากๆค่ะ อ่าแล้วนะคะสอง
ค่ะ
มาก
ท่านตามด้วยนะคะ
ประหยัดคุ้มค่ะ
สำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะ
น้องใจค่ะรู้ไหมคะเท่าไหร่
หมายเลขสาม
ให้สักสามร้อยอ่ะ
คุณพงษ์พิชยารอด
สองร้อย
โอ
เปล่งนะคะ
ห้าสิบบาท
และนายพัชระวงตาหมายเลขหนึ่งค่ะ
้ เสื้อเสื้อผ้าไทยก็ไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะคะ
โอ้
ใช่แล้วค่ะเรานำมาปรับ
แฟนคลับก็เยอะจริงๆนะ
อ่า
ใช้แล้วก็ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำ
อ่าต้องยอมเขาต้องยอม
ใช่
วันของเราได้นะคะ
ค่ะ
อ่า
ส่วนกระโปรงอันนี้เป็นกระโปรงลายดอกค่ะ มาจากคอสตูมพี่เปิ้ลนะคะ
อ่าก็เรียกได้ว่าเป็นการ mix and match
และผู้ประกวดหมายเลข การระบายน้ำนะคะ
ทั้งแบบผ้าไทยแล้วก็
ใช่ค่ะ
เครือวันค่ะ
กระโปรงแบบใหม่ๆเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้มาเดี่ยวๆนะคะ
อ่า
อ่า
เพราะระบายน้ำงานนี้
เดี๋ยวเรา
ค่ะ
เมื่อกี้ส่งตัวแทนมาแค่ท่านเดียว
พาให้กล้องเนี่ยไปดูบนเวทีสักนิดนึง เพราะว่าเขามีการนำผู้
ตามด้วยสำนัก
ประกวด
ประกวด
อนามัย
แล้ว
มาให้ดูแล้ว
หมายเลขหก
อืม
และเดี๋ยวเราจะได้ลารายการกัน
นางสาว วิ
ค่ะ
นะคะ
ภาพนม
เราไป
อ่า
ตั้งค่ะ
ดูกัน ตอนนี้เป็นโฉมหน้าของผู้เข้าประกวดในแต่ละสำนักค่ะ
เขาควงคู่มากับนายสันติสุขคงเดชหมายเลขเจ็ด
เนอะเหมือนดาวเดือนคณะยังไงอย่างนั้นอ๋อ
โอ้ ไม่ธรรมดานะจ๊ะ
อันนี้ดาวเดือนคณะสำนักงานในกรุงเทพนะคะ
มาเป็นคู่สำนักเทศบาลก็ไม่ยอมแพ้มาเป็นคู่นะคะหมายเลขแปด
แต่ก็ต้องบอกว่าเวลา
ค่ะ
นางกนกพันธ์ธีรคำ
ของเราหมดลงแล้ว
ใช
ศรี
่
เราจะต้องลากันไป
แต่เป็นคู่ผู้หญิง
นะคะ
อืม
นะคะตามด้วยนางสาว
ซึ่งต้องบอกว่าวัน
ค่ะ
วราทิพย์อ่อนละมุนหมายเลขเก้าค่ะ
นี้ค่ะตีฆ้องร้องข่าวของเราพากันมาสดๆ
ใช
เป็น
เลยค่ะ
่
ชุดผ้าไทยแบบ
สดกันอย่างไม่
อ่ะ
ประยุกต์นะคะ
ธรรมดา
สดเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่งกันเลยทีเดียวนะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะนำผลนะคะ
อ่า
มารายงานให้ทราบ
ค่ะ
ต่อไปนะคะหมายเลขสิบจาก
ในช่วงข่าวต่อๆไปว่าใครเป็นผู้
ค่ะ
สำนัก
ชนะ
โอ้ยดีเลย
เทศกิจค่ะ
วันนี้ตีฆ้องร้อง
ค่ะ
นางสาวพร
ข่าวค่ะ
อ่า
พิมลขวัญเรืองค่ะ
ดิฉันกิติยาบุญเจริญค่ะ
ไม่ได้มาเดี่ยวมาเป็นคู่อีกแล้วนะคะ
แล้วก็ใส่สรีฤทธิชัยเสรีค่ะ
ขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะคะ
คุณสุภกฤษศูนย์โยธา
ค่ะ
วันนี้ลากันไปแล้วสวัสดีค่ะ
หมายเลขสิบเอ็ดค่ะ
สวัสดีค่ะ
จากสำนักเทศกิจขอเสียงหน่อย